EBay ก้าวเข้าสู่ Metaverse และ NFT สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk นะครับ กับผม zacknowbody ครับ เจอกันแบบนี้ทุกวันนะฮะ เวลา 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk นะครับ รวมถึงต้อนรับน้องใหม่ทุกคนด้วยนะครับ เข้าสู่วงการนี้นะ การเรียนรู้สำคัญที่สุดเสมอนะครับ ยิ่งคุณรู้มาก ยิ่งปลอดภัยมากขึ้นในทุกวงการการลงทุนนะครับ วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับต้องบอกว่าเป็นยักษ์ใหญ่ด้าน e-commerce นะในตั้งแต่ในยุค 90 เลยนะฮะ กับ eBay ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยกำลังสนใจเรื่องของMetaverse นะฮะ eBay ครับก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรม Metaverse และ NFT อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ eBay ฮะยักษ์ใหญ่ด้าน e-commerce ของอเมริกาครับในมีหุ้นใน NASDAQ นะชื่อว่า eBay เลยนะฮะเป็นแบรนด์ดังล่าสุดครับที่มีความสนใจใน Metaverse ครับหลังจากยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆในอุตสาหกรรมคริปโตครับ ข่าวการสมัครเข้าสู่อุตสาหกรรม Metaverse และ NFT เนี่ยถูกเปิดเผยในทวีตนะฮะใน Twitter นะฮะโดย Michael Kondoudis นะครับทนายความด้านเครื่องหมายการค้าที่ได้รับอนุญาตนะฮะเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนนะครับทั้งนี้เนี่ยบริษัทได้ร่วมใช้งาน NFT ทั้งบนกระดานเทรดหรือซื้อขาย NFT บนตลาดครับรวมถึงร้านค้าออนไลน์ที่มีสินค้าจริงและสินค้าดิจิทัลก่อนที่ใบสมัครต่างๆเนี่ยจะถูกส่งต่อให้สำนักงานสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าของสหรัฐอเมริกาหรือว่า USPTO นะครับ ก็ยื่นเข้าไปเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะครับผม ก็มีภาพนะของทวีตนั้นของคุณไม้นั่นเองนะครับ ภาพรวมของแอปพลิเคชันนะฮะแสดงให้เห็นว่า Metaverse ของ eBay เนี่ยมีเป้าหมายครับเพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์เช่นเว็บไซต์แบบโต้ตอบที่อนุญาตให้ผู้ใช้เนี่ยมีส่วนร่วมกับสินทรัพย์ดิจิทัลบนบล็อกเชนครับ บริษัทยังวางแผนที่จะให้บริการแลกเปลี่ยนสินค้าที่เกี่ยวกับ NFT อีกด้วยนะครับเมื่อแนวคิด Metaverse เติบโตขึ้นนะครับแพลตฟอร์ม e-commerce เนี่ยก็ถูกจัดวางให้เป็นหนึ่งในผู้รับผลประโยชน์หลักที่นำเสนอคุณลักษณะต่างๆเช่นประสบการณ์ส่วนบุคคลนะฮะสำหรับลูกค้าแล้วก็การมีส่วนร่วมกับลูกค้าที่แข็งแกร่งขึ้นนะฮะควบคู่ไปกับการปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้าด้วยนะฮะ การลงทุนของ eBay ใน Metaverse นะอาจขยายธุรกิจและดึงดูดลูกค้าใหม่ในขณะที่บริษัทเนี่ยต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำมาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยแม้จะเป็นผู้บุกเบิกตลาดนะแต่หุ้นของบริษัทเนี่ยก็ถูกปรับลดอันดับลงมานะฮะเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนนะครับหลังจากที่สูญเสียมูลค่ามากกว่า 30% ครับของปีที่แล้วครับ ส่วนAmazon นะฮะหรือว่า Amazon นะคนไทยอ่าน Amazon แต่ฝรั่งอ่าน Amazon นะครับบริษัทคู่แข่งของ eBay เนี่ยก็ยังได้ระบุถึงความสนใจใน Metaverse นะฮะโดยการประกาศแผนการที่จะปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้าผ่าน Amazon View นะครับซึ่งเป็นพื้นที่เสมือนจริงโดยนำเสนอ Layout พื้นฐานของบ้านในรูปแบบ 3 มิติแก่ลูกค้าครับอย่างไรก็ตามครับแบรนด์ส่วนใหญ่เนี่ยจากอุตสาหกรรมต่างๆก็เริ่มนะครับเปิดรับ Metaverse มากขึ้นครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยได้รับแรง สนับสนุนจากลูกค้าครับโดยเร็วๆนี้เนี่ย M&M เนี่ยผู้ผลิต ช็อกโกแลตชั้นนำครับระดับโลกเลยนะฮะรายใหญ่ก็ได้ร่วมจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า NFT ครับซึ่งยังรวมถึง McDonald's แล้วก็ KFC อีกด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าผู้ค้ารายใหญ่ฮะในยุคดั้งเดิมเริ่มตบเท้ากันเข้ามานะเข้าสู่ยุคใหม่เพื่ออะไรฮะเพื่อเตรียมตัวฮะที่จะเปิดรับลูกค้าในเจเนอเรชันใหม่ๆหรือคนกลุ่มใหม่ๆที่เขาใช้เทคโนโลยีนะฮะ ถ้ารายใหญ่เหล่านี้เขาไม่รีบเข้าไปจับจองพื้นที่ไม่เปิดตัวเพื่อรอคอยลูกค้าเอาไว้ก่อนเนี่ยเกิดมีรายใหม่ๆเกิดขึ้นแย่งตลาดไปอันนี้ซวยนะฮะซวยหนักเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยรายเก่าถ้าอยากยิ่งใหญ่เหมือนเดิมก็ต้อง รีบขยายรีบเตรียมตัวไว้รองรับลูกค้ากันต่อไปนะครับนี่แหละฮะคือวิสัยทัศน์ครับนะ ทำธุรกิจต้องเป็นแบบนี้ต้องมีการมองการไกลนะฮะแล้วก็ต้องรองรับได้กับเทคโนโลยีหรือการเปลี่ยนแปลงที่มันกำลังเกิดขึ้นในทุกวันนะครับ ประเทศไหนธุรกิจใดที่ไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะฮะให้เข้าสู่ยุคใหม่นะฮะยุคที่มันกำลังจะใกล้เข้ามาเนี่ย ประเทศนั้นหรือว่าธุรกิจนั้นๆมีโอกาสพังอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะฮะ เหมือนกันเราพูดถึงระดับใหญ่ๆเราพูดถึงเล็กๆบ้างครอบครัวไหนพ่อแม่นะฮะบุตรหลานใครก็ตามนะเรามีลูกๆหลานๆเยาวชนเนี่ยครับปลูกฝังพวกเขาครับเราอย่าทำตัวเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีนะที่แบบโอ้ยค้านไปซะทุกอย่างกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะบอกไม่เอาฉันจะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบยึดดั้งเดิม อันเนี้ยระวังให้ดีพยายามส่งเสริมฮะให้บุตรหลานของเราเนี่ยหรือว่าเยาวชนของเราเนี่ยนะฮะพยายามอัปเดตตัวเองอยู่เสมอฮะให้เขาเท่าทันเทคโนโลยีรู้มากกว่าเราได้ยิ่งดีนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะมันคือโอกาสของพวกเขาครับมันคือยุคที่พวกเขาต้องอยู่ต่อไปจากนี้นะฮะมันไม่ใช่คนรุ่นโอ้โหแก่ๆหลายๆคนที่จับจากตรงนี้ไปแล้วอันนั้นเนี่ยเราต้องปล่อยวางได้แล้วแล้วก็ให้คนรุ่นใหม่เขาสานต่อกันต่อไปเพราะนี่มันคือโลกของคนรุ่นต่อๆไปนะครับไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะครับใครอยู่มาก่อนถึงจะอยู่มานานกว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะ ยิ่งใหญ่ยืนหยัดได้เสมอไปฉะนั้นเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับผมอ่ะโอเคหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับคุณสามารถ support ช่องนี้ได้อย่างเป็นทางการฮะโดยการกดปุ่มจอยฮะเป็น member ของช่องเลยนะฮะเปย์รายเดือนครับเลือกได้เลยว่าจะเป็นแบบแฟน big fan super exclusive fan นะฮะปุ่มจอยอยู่ใต้คลิปทุกคลิปในช่องเลยนะครับหรืออยากโอนง่ายๆเป็นเงินบาทนะด้วยการเติมค่าชานมไข่มุกให้ผมผมเอาไปดื่มชานมเติมพลังทุกวันฮะโอนมาได้เลยฮะที่ True Money Wallet หรือว่า KBank นะครับง่ายๆเท่าไหร่ก็ได้นะหรืออยากโอนเป็น USDT กับ BUSD ก็สามารถโอนได้เช่นกัน เลื่อนลงไปใต้คลิปนี้จะมี wallet address อยู่ copy แล้วโอนได้เลยนะครับ เท่าไหร่ก็ได้นะ คุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่องนี้ได้แบบไม่พลาดเลยนะ แค่คุณกด Subscribe กดกระดิ่งครับ 1 ครั้งเท่านั้น ถ้าเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำ ใครไม่เคยกดกดซะ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปดีๆจากช่อง zacknowbody ครับผม วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ